ครับ
ยังอยู่ในวงการแพทย์ค่ะจังหวัดระนองค่ะเขาจัดกิจกรรมนะคะในการเสริมสร้างศักยภาพการแพทย์ฉุกเฉินเขามีสโลแกนว่าจังหวัดระนองปลอดภัยมั่นใจด้วยระบบแพทย์ฉุกเฉินค่ะมีการมอบครุภัณฑ์และก็วัสดุทางการแพทย์เพื่อที่จะสร้างความเชื่อมั่นในการช่วยเหลือประชาชนและก็นักท่องเที่ยวค่ะเรื่องนี้นะคะนายสมเกียรติศรีสเนตค่ะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดระนองท่านก็ได้เป็นประธานเปิดกิจกรรมเสริมสร้างศักยภาพการแพทย์ฉุกเฉินจังหวัดระนองปลอดภัยมั่นใจด้วยระบบแพทย์ฉุกเฉินค่ะโดยมีนายแพทย์นรเทพอัศวพัชระนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดระนองมีหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานปฏิบัติการแพทย์ฉุกเฉิน71หน่วยงานเข้ารวมนะคะโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดระนองเนี่ยก็ได้มอบครุภัณฑ์ทางการแพทย์และก็วัสดุการแพทย์ให้กับหน่วยงานที่ว่าได้รับการสนับสนุนเป็นเครื่องกระตุกหัวใจไฟฟ้าชนิดอัตโนมัติค่ะหรือว่าชื่อย่อภาษาอังกฤษเนี่ยเขาเรียกกันว่า AED นะคะจำนวน
ครับ
19 หน่วยงานสถานบริการสาธารณสุขรพสตในพื้นที่ทั้ง 5 อำเภอเลยที่ได้รับการสนับสนุนเป็นหุ่น
ครับ
CPR ผู้ใหญ่และก็หุ่น
ครับ
CPR เด็กนะคะเพื่อจะเอาไปฝึกฝนนะคะ
ครับ
เกี่ยวกับทักษะในการช่วยชีวิตนะคะแล้วก็ยังมี การมอบหุ่นนี่แหละให้ทั้งหมดเนี่ย51แห่งมอบให้กลุ่มงานควบคุมโรคไม่ติดต่อสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดระนอง3ชุดเพื่อใช้อบรมบุคลากรในระบบการแพทย์ฉุกเฉินค่ะ
ครับผมนะครับที่เห็นในภาพแต่เดียวนะครับเครื่อง AED นี่สำคัญนะครับอยู่ในตามห้างนี่ก็มีนะ
มาค่ะ ค่ะ
เขาไว้เวลามีผู้ป่วยหัวใจล้มเหลวหรือว่าช็อกกระทันหันนะครับ
อืม ค่ะ
หัวใจหยุดเต้นกระทันหันหรือว่าหุ่น CPR นี่เอาไปฝึกนั่นเอง
ค่ะ
นะครับโดยนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดระนองเนี่ยท่านก็บอกว่าสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดระนองได้เตรียมความพร้อมในเรื่องของระบบการแพทย์ฉุกเฉินนะครับจึงได้จัดโครงการพัฒนาระบบการแพทย์ฉุกเฉินเพื่อยกระดับการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐานสร้างความมั่นคงทางสุขภาพของประชาชนจังหวัดระนองเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการฟื้นคืนชีพในพื้นที่ท่องเที่ยวพื้นที่สาธารณะและในชุมชนนะครับ
ค่ะ
นอกจากนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดระนองท่านก็บอกว่าจังหวัดระนองเนี่ยได้อนุมัติงบประมาณเป็นงบพัฒนาจังหวัดนะครับจัดหาเครื่องกระตุกหัวใจไฟฟ้าชนิดอัตโนมัติด้วย AED แล้วก็วัสดุทางการแพทย์เพื่อกระจายการเข้าถึงนะครับบริการการแพทย์ฉุกเฉินให้ครอบคลุมทั่วถึงนะครับจุดสำคัญเรื่องนี้ก็คือว่าเป็นการเพิ่มโอกาสการรอดชีวิตของผู้ป่วยที่จะป่วยฉุกเฉินสร้างความมั่นใจและความปลอดภัยให้กับประชาชนในพื้นที่และก็นักท่องเที่ยว นะครับนี่นอกจากมีเครื่องก็ต้องฝึกซ่อนการใช้กันด้วยนะครับว่าทำเหมือนปลื้อนะครับแล้วถ้าเรื่องนี้สามารถที่จะกระจายไปได้ทั่ว
ค่ะ ใช่ อืม ค่ะ
คนสามารถรู้ได้มากขึ้นใช้เป็นนะครับรวมไปถึงเรื่องของการ CPR ก็จะสามารถช่วยชีวิตคนได้มากขึ้น
แน่นอนค่ะเรื่องของทักษะการฝึกฝนเครื่องมือเนี่ยประสิทธิภาพก็มีอยู่แล้วแต่เรื่องของทักษะเรื่องของความรู้ความเชี่ยวชาญในการใช้งานก็จำเป็นค่ะ
นะครับ ครับ ครับ ครับ